สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าด้วยลูก สวัสดีจ้าสวยๆ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า FC หน่อยเร็วๆ ไม่สวัสดีค่ะ ไม่ได้เป็นหมามัมนะ สวัสดีค่ะ FC สวยๆ เร็ว ทุจ้าด้วยอ่ะ ทุจ้า สวัสดีค่ะเร็ว จ้า สวัสดีค่ะ แนนซี่จะจัดกับเนเน่มาละค่ะ มื้อนี้จะมากินข้าวกับแกงหน่อไม้จ้าพี่น้อง แล้วก็กับทอดไข่นะคะ เบิ่งค่ะ ติบข้าว ติบข้าวฮ้อนๆ ใส่แล้วค่ะ แมงวันก็หลายหลายมาแต่เช้าๆ เนี่ยหนูกินไหมลูก กิน ทุจ้าหรือยัง ทุจ้า FC หรือยัง อ่านยังเลยนะ อ่ะ ทุจ้าใหม่ ทุจ้า ยิ้มหวานด้วย ยิ้มหวาน จุ๊บด้วย ปรบมือยังไง เก่งมาก ใครชื่อเนเน่ยกมือขึ้นสูงๆ โอ้ เก่งจังเลย อันนี้มันกินไม่ได้นะลูก มันเผ็ด มันเผ็ด นี่จะเอาไข่ให้อะ เอาไข่เจียวให้ แกงหน่อไม้กินไม่ได้ มันเผ็ด เผ็ดมากเลย นี่ นี่ไม่ต้องจับ อ้าม เอาไม่อ้ามกัน หนูจ้ำเอง หนูจ้ำจ้ำเด้อ อ่ะ จ้ำจ้ำ พอ อ้ำ เก่งมาก เนี่ย จ้ำไหม โอเค อ้ำ ปรบมือด้วย มาเด้อจ้าพี่น้อง มากินข้าวนำกันนะจ้า เอามาจับ มา มา แกงมาเทศพอแล้วพี่น้อง ทอดไข่ เอากินไข่ หอมแดง ฮ้อน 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 กิน ฮ้อน ฮ้อน อ่ะ จ้ำ เอาไปจ้ำ จ้ำ อ้ำ เอาจ้ำไหม โอเค อ้ำ เอาไข่ใส่น้ำ เอ้า กินเอง บ่จ้ำดอก มันมีแนวกินมันต่างหาก ต้มจืดพี่น้อง ให้มานั่งคือมันกวน ให้พออ่อนๆ ไปพี่น้องกินข้าว กินข้าวนำกัน แกงหน่อไม้ ใส่เผาะ รถลุงนายไปแล้ว ไปไหนเนาะ ให้เผาะ แซ่บ ง่ายๆ พี่น้อง แล้วก็แยกย้ายหาเวียกเฮ็ดงาน กินนำพี่นำน้อง อย่าเล่นดิเด้อ แล้วกัด มันไปกินกับข้าวหนูนะ ยิ้มหวานใส่กล้องอ่ะ ง่ายๆ พี่น้อง มือก็จ้ำปลาแดก ว่า กินดีๆ ยิ้มใส่กล้องหน่อยสิลูก อ้วน ไม่นอนเหรอคะ ไม่นอนปะ บ๊ายบาย FC ก่อน สำหรับคลิปนี้แนนซี่จ้าก็ขอลาไปก่อนนะพี่น้อง เอาไปนอน สวัสดีจ้าก่อนลูก จ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายด้วย <laughs>